สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันพุธที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้อยู่กับคุณกรองแก้วชัยกฤษและดิฉันสุชาทิพย์จิรายุนนท์ค่ะ
ข่าวภาคเที่ยงวันนี้นะคะเราเริ่มกันที่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะคะกรณีคำร้องร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งในวงเงิน สองล้านล้านบาทว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะซึ่งในขั้นตอนการพิจารณาวันนี้จะไม่มีการออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยนะคะโดยเป็นการประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่จะแถลงความเห็นส่วนตนต่อคดีก่อนที่จะลงมติค่ะการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นการพิจารณาลงมติในคำร้องที่ประธานรัฐสภาส่งความเห็นของสมาชิกรัฐสภาพรรคประชาธิปัตย์ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วรรคหนึ่งว่าร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศมีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วรรคหนึ่งและมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญหรือไม่หลังจากที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ไต่สวนผู้ร้องและมีการเพิ่มพยานผู้เชี่ยวชาญด้านงบประมาณรวมกว่า สิบ ปากโดยขั้นตอนการพิจารณาคณะตุลาการจะแถลงความเห็นส่วนตัวต่อคดีก่อนที่จะลงมติและจัดทำคำวินิจฉัยกลางออกมา ประเด็นที่น่าจับตาในการพิจารณาครั้งนี้คือการตราเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติกู้เงินฉบับนี้อาจขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้ความสนใจว่าเงินที่กู้มานั้นตกเป็นเงินแผ่นดินหรือไม่เพราะมีภาระต้องชดใช้ดอกเบี้ยในอนาคตโดยนำเงินภาษีของประชาชนมาชำระคืนเงินต้นซึ่งหากเป็นเงินแผ่นดินต้องเบิกจ่ายตามระบบงบประมาณและต้องรายงานต่อรัฐสภาให้รับทราบตามรัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แต่ในพระราชบัญญัติฉบับนี้มีการตั้งงบไว้นอกงบประมาณปกติทำให้ถูกจับตามองเรื่องความโปร่งใสในการใช้จ่ายงบประมาณ อีกทั้งเนื้อหาในโครงการก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้หากเป็นการดำเนินงานภายใต้พระราชบัญญัติฉบับนี้และอีกประเด็นคือกระบวนการตราถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่จากกรณีที่มีการเสียบบัตรลงคะแนนแทนกันในระหว่างการลงมติอีกทั้งมีการรวบรัดลงมติสามวาระรวดทั้งในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ส่วนบรรยากาศภายในอาคารศาลรัฐธรรมนูญบรรดาสื่อมวลชนแขนงต่างๆได้เฝ้าติดตามรอมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญส่วนการรักษาความปลอดภัยเป็นไปตามปกติไม่ได้เพิ่มกำลังดูแลเป็นพิเศษ ขณะเดียวกันที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญจะมีการพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสี่ ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีปัญหา ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งที่ไม่มีผู้สมัครสส รวมถึงติดตามหลังที่มีมติออกมาแล้ว